ผมก็กินข้าวอิ่มพอดี โอ้ ขอบคุณมากค่ะโตเต๋เนาะ ที่อยู่กินข้าวอิ่มวันนี้มันกี่โมงแล้ววันนี้พอดีเมย์กินข้าวเร็วเนาะกินข้าวเสร็จ แล้วก็เกิดฝนตกหนักนี่แหละเมย์กำลังว่าจะไลฟ์พอดีแล้วก็ไฟก็มาดับเมย์ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะตอนแรกว่าจะไลฟ์มืดๆเมย์เกรงว่ามันจะน่าสงสารเกินไปเมย์ก็เลยไม่เอานะคะเพราะว่า แม้แต่ไฟหน้าบ้านมันจะไฟเนี่ยมันจะส่องมาจากทางตรงข้ามนะเห็นไหมนี่ไฟบ้านตรงข้ามนะคะ เนาะเมื่อคืนนี้เมย์ก็นอนดึกพอสมควรเนื่องจากว่านาง มีปาร์ตี้อะไรกันสักอย่างนี่แหละเมื่อคืนนี้ทำให้นางคุยกันดังมากอยู่สัก ตีหนึ่งตีสองก็เจี๊ยวจ้าวกันมากปกติตั้งแต่นางเปิดร้านมานางไม่เคยเสียงดังแต่เมื่อคืนนี้เสียงดังมาก จนเรานี่แบบ ปกติก็นอนดึกนี่มันจะหลับทันทีแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับนะคะพี่น้องตื่นสายโด่งมากเมื่อเช้าเนาะ โอ้ยตัวนี้ทำไมช้ากว่าของจริงตั้งเยอะ ขอบคุณค่ะวันนี้เครื่องอ่านได้ค่ะพี่น้องเม้นมาเด้อ นะหน้าก็ชัดพอสมควรอุ๊ยไปดูก่อน ชัดอย่างนี้สักก็ดีนะจ๊ะเนาะตั้งแต่เมื่อคืนว่าแปลกมากเลยเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะโตเต บางวันก็ชัดบางวันก็ไม่ชัดเนี่ย อุตส่าห์วันนี้อุตส่าห์ลงคลิปเมย์ก็มีวิธีลงใหม่แล้วนะที่เมย์สามารถลงได้ด้วย ดูปัญหาเกิดขึ้นหลายปัญหาทำให้เมย์ต้องไล่แก้ไปทีละจุดทำให้แก้ได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมานี่แบบลงคลิปเลยโอ้โหรอไป2 วันวันนี้ไม่ต้องเลยนะคะแบบ เมย์ก็จะลิงก์ไปอีกเครื่องนึงเลยนะที่มัน <laughs> มีเน็ตดีๆนะก็ลงได้นะคะในเครื่องนั้นว้าย ขอบพระคุณพระเจ้าแต่ความยาวต้องไม่ยาวมากนะคะถ้ายาวมากก็จะลงไม่ได้ก็จะ ส่งไปจากเครื่องนี้ไปสู่อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้นั่นเองนะคะก็เป็นวิธีแก้ของเมย์เนาะ หาจุดแก้จนเจอนะคะได้จนได้นะ ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะอุ๊ยตายแล้วหน้าไอทำไมมัวๆอย่างนั้นไม่ใช่มันไม่ชัดอีกแล้วเหรอโทษเต พี่น้องอยู่กับเมย์หรือเปล่ามันทำไมบอกว่าสิ้นสุดแล้ว ปึ๊บ คุยเพลินๆอยู่คนเดียว อ๋อโอเคขอบคุณพระเจ้า เดี๋ยวนั่งฟังอยู่แป๊บ ขอบคุณมากโตเต นี่คอมเมนต์เมย์มันเลื่อนยังไงไม่รู้นะเมย์อ่านแบบ กินข้าวอิ่มพอดีโอเคขอบคุณมากๆค่ะถ้า ไม่ติดอะไรก็เปิดไว้ให้เมย์ก็ไปทำธุระปะปังได้เหมือนเดิมนะคะวันนี้เมย์มีเรื่องตื่นเต้นเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟดับนะคะเมย์ก็ตื่นเต้นก็คิดถึงโตเตกับยกจิตกับสุดใจอยู่จะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกครั้งที่จะมีเรื่องงานก็จะนึกถึงยกจิตก่อนเป็นคนแรกนะคะ เนื่องจากว่าเราคุยกันเรื่องงานอยู่ประจำนะคะ ก็จะหนุนใจกันเรื่องงานอยู่ พอมีงานเข้ามาอะไรก็จะนึกถึงนางอยู่เนาะ ส่วนสุดใจนั่นก็ทุกเรื่องนะคะ คุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วนะ เราก็จะคุยกันทุกวันอยู่แล้ว ส่วนโตเตก็ถ้ามีเรื่องตื่นเต้นก็จะนึกถึงอยู่เนาะ นึกถึงว่า แต่ไม่ถาม เมย์ก็ลืมถามโตเตเนาะ จริงๆเมย์ถามโตเตก็ได้นะเนี่ย โอ้ เมย์ลืมถามโตเต เมย์ก็จะ คือเนาะทำให้นึกถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ก็ดีกว่าพี่น้องที่อยู่ไกล เพราะอะไรตอนที่เราเกิดเหตุเนี่ย บางทีเรา คือพี่น้องเราเนี่ย เราก็มีพี่น้องเป็นช่างไฟอยู่หลายคน นั่นเมย์ไม่ได้นึกถึงนะ เพราะว่ามันคือ จริงๆเขาก็สามารถช่วยได้อยู่เนาะ อยู่ที่บ้านคนหนึ่ง แล้วก็อยู่ฝั่ง พระ อะไรเนาะ อยู่แถวรามนะคะ คนหนึ่ง แล้วก็ช่างไฟอีกคนหนึ่งของเมย์ก็อยู่แถวแถวนครปฐมนะคะ ช่างไฟคนหนึ่งก็อยู่ซอยแถวแถวบ้าน ช่างอีกคนหนึ่งก็อยู่เลยออกไปอีก และคนที่เมย์พึ่งพาตอนแรกคือข้างบ้านนะคะ แต่วันนี้นางไม่อยู่เนาะ ก็พี่คนหนึ่งเขาก็เข้ามาดูให้นะ <chuckles> กลัวไฟเหมือนเมย์นะคะ กลัวไฟเหมือนเมย์ก็ดูไม่ได้อีกเหมือนกัน ก็เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ซ่อมเองนะคะ เราไม่ดูเอง เราไปเรียกช่างมาดีกว่า เพราะว่าเขาจะรู้ว่าจะต้องแก้ยังไง แต่เราเนี่ย ปุ่มนี้ คือเมย์ไปดูใน YouTube หมดแล้วแหละ วิธีแก้เนี่ยเมย์เข้าไปดูใน YouTube เนาะว่าเขาก็จะบอกว่ามันมีปุ่มสีเขียวสีแดงให้กดอันนั้นของเขาที่เขาสอนเนาะ แต่พอมาดูของตัวเองเนี่ย มันมีแต่สีส้ม เมย์ก็ลองกดเหมือนกันนะ กดลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ก็เป็นการเรียนรู้ใน อันนี้เป็น